ปฏิทินนะคะ สามารถช่วยให้เราบริหารเวลาของตัวเองได้ดีขึ้น แต่หากเราใช้แบบผิดๆ มันอาจสร้างความเครียดให้เราแทน นินหวังว่าเคล็ดลับในวิดีโอนี้สามารถช่วยทุกคนได้ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราจะไม่เข้มงวดกับโครงสร้างเหล่านี้จนเกินไป เพราะนินเชื่อว่าเมื่อเราไม่กดดันตัวเองมากไป เราจะยิ่งทำผลงานออกมาได้ดี ข้อแรกก็คือแบ่งเป็น 3 ส่วน เพื่อประสิทธิภาพที่ดีของปฏิทินนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ เราจะระวังการแบ่ง 3 ส่วนของตัวเองสำหรับวันนั้น เพราะเป็นความจริงที่ตลอด 24 ชั่วโมง เราจะเผชิญกับ 2 สิ่งนี้ ที่รับประกันว่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ข้อแรกก็คือ ระดับพลังงานของเราจะลดลงตลอดทั้งวัน และข้อที่ 2 อำนาจของสิ่งล่อลวงจะเพิ่มขึ้นตลอดทั้งวัน อำนาจของสิ่งล่อลวงคืออะไร มันคือการที่เราปฏิเสธสิ่งล่อใจต่างๆ ตลอดทั้งวัน จนความสามารถในการต่อต้านของเราลดลง เราลองจินตนาการถึงโหลขนาดใหญ่ใบหนึ่งนะคะ โดยข้างในเต็มไปด้วยพลังงาน ที่สามารถต่อต้านสิ่งล่อใจต่างๆ ได้ และทุกๆเช้าเมื่อตื่นนอน เราจะมีเจ้าโหลใบนี้อยู่ อย่างวันนี้เราอยากทานพิซซ่าเป็นมื้อเช้า แต่เราปฏิเสธที่จะไม่ทำ และเลือกว่าวันนี้ฉันจะทานแต่อาหารที่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งในขณะที่เราปฏิเสธอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ความสามารถในการต่อต้านก็น้อยลงเรื่อยๆ แล้วเจ้าโหลใบนี้ก็เล็กลงเรื่อยๆ นินเชื่อว่าหลายคนเคยอยู่ในสถานการณ์นี้ แม้แต่ตัวนินเองก็เคยค่ะ ที่ว่าคุณจำกัดอาหารของตัวเองตลอดทั้งวัน และในตอนค่ำคุณมักจะจบลงด้วยการไปเปิดตู้เย็น และทานทุกอย่างในนั้น อันดับแรกเราต้องรู้ว่าพลังงานของเราลดลงตลอดทั้งวัน และพวกสิ่งล่อใจก็จะน่าดึงดูดมากขึ้นเรื่อยๆตลอดทั้งวันเช่นกัน ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าต้องเผชิญกับ2สิ่งนี้ เรามาแบ่งวันของตัวเองออกเป็น3ส่วนกันดีกว่าค่ะ ส่วนแรกของทุกวันจะมีไว้สำหรับกิจกรรมที่ต้องใช้พลังสมอง หรือพลังทางกายภาพที่สูง ที่สามารถทำให้เราถูกล่อลวงให้หยุด และหันไปทำอย่างอื่นได้ง่ายที่สุด กิจกรรมของส่วนแรกนะคะ มักจะเป็นเรื่องที่เราไม่อยากทำหรือเป็นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องสนุก สิ่งเหล่านี้อาจเป็นการอ่านหนังสือเพื่อสอบ อาจเป็นการเขียนแผนงานเพื่อนำเสนอหัวหน้า อาจเป็นโปรเจกต์งานที่เราผัดวันประกันพรุ่งมานาน ดังนั้นเรื่องที่เราไม่ชอบทำแต่จำเป็นต้องทำเราจะวางมันไว้ที่ช่วงแรกของวัน เพราะนี่คือช่วงเวลาที่เรามีสมาธิและมีพลังงานมากที่สุดสำหรับนินคือการออกกำลังกายนะคะ หากนินไม่ได้ไปยิมเป็นอย่างแรกของวัน นินก็จะปล่อยเบลอร์และไม่ไปยิมเลยในวันนั้น ต่อมาส่วนที่2นะคะ จะมีไว้สำหรับกิจกรรมที่ตัวเองสนใจ แต่ว่ายังต้องใช้เวลาและพลังสมองอยู่ เช่นเราอาจทำ short note วิชาเรียนที่ชอบ อาจหาข้อมูลเพิ่มเติมกับโปรเจกต์ที่สนใจ หรือว่าฟังวิดีโอพัฒนาตัวเอง มาถึงส่วนสุดท้ายของวันนะคะ ที่เรามีพลังงานน้อยที่สุด และสามารถถูกล่อลวงได้มากที่สุดเช่นกัน ดังนั้นการผัดวันประกันพรุ่งจึงง่ายมากที่จะเกิดขึ้นตรงช่วงเวลานี้ เราจะไม่นำกิจกรรมที่ต้องใช้พลังสมอง หรือพลังทางกายภาพมาไว้ตรงส่วนนี้นะคะ เพราะมันแทบจะการันตีเลยว่า คุณจะไม่ทำอย่างแน่นอน คุณจะคิดเลยว่าไว้ค่อยทำพรุ่งนี้ละกัน ดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ ที่เราจะวางเรื่องสำคัญสำคัญหรือว่างานที่เคร่งเครียดไว้ตรงช่วงเวลานี้ เราจะเลือกกิจกรรมที่พลังงานต่ำ เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกสนุกแบบไม่ต้องใช้พลังความคิด หรือพลังทางกายภาพอะไรมาก เช่น อ่านหนังสือนิยาย ดูซีรีส์ เล่นเกม หรืออะไรก็ได้ที่เราชอบทำ สิ่งเหล่านี้นะคะ เราจะนำมาวางไว้ที่ช่วงสุดท้ายของวัน เราจะเขียน 3 ส่วนนี้ลงในกระดาษแบบคร่าวๆนะคะ เพื่อให้ตัวเองเห็นภาพแบบชัดเจน ก่อนที่จะจดลงในปฏิทินของตัวเอง เมื่อคุณต้องการทำอะไรสักอย่าง หรือว่าต้องทำงานบางอย่างในสัปดาห์ คุณต้องถามตัวเองก่อนเลยว่า เราอยากทำงานนี้แค่ไหน เราต้องใช้พลังงานมากเท่าไหร่ คุณต้องตอบตัวเองด้วยความจริงใจนะคะ คุณถึงจะสามารถเลือกได้อย่างถูกต้อง ว่าเรื่องนี้ควรอยู่ส่วนไหนในแต่ละวัน ก็เพื่อที่จะสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของตัวเองออกมา ข้อต่อไปก็คือกฎของภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ ในปี 1927 นะคะ บลูมาไซกานิก ได้ทำการศึกษาค้นคว้าที่น่าสนใจมาก เธอกล่าวไว้ว่าสมองของคนมักจะหมกมุ่นอยู่กับงาน จนกว่ามันจะเสร็จ นั่นหมายความว่าหากเราเริ่มทำอะไรสักอย่าง แต่เรายังทำไม่เสร็จ มันจะมีส่วนหนึ่งในสมองที่มุ่งความสนใจไปที่งานนั้นอยู่ตลอดเวลา เราสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ได้นะคะ ยกตัวอย่างว่าคุณอยากเขียนนิยายสักเรื่อง เราก็จะใส่เรื่องนี้ลงในปฏิทิน โดยไม่มีกำหนด deadline ที่เข้มงวด ว่าต้องเสร็จช่วงเวลาไหน หรือว่าวันที่เท่าไหร่ เราทำไปก็เพื่อเตือนตัวเองว่า เนี่ย ฉันยังมีโปรเจกต์ที่ตัวเองอยากทำอยู่นะ อย่าลืมล่ะ เราไม่จำเป็นต้องกังวลนะคะ ที่จะใส่เรื่องที่ตัวเองอยากทำลงในปฏิทิน เพราะแม้ว่ามันจะเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อเราเห็นโปรเจกต์ของตัวเองในปฏิทินอยู่ตลอดท้ายที่สุด เรามักจะถูกกระตุ้นให้ลงมือทำอยู่เสมอ แต่ การเตือนอาจกระตุ้นให้เราทำงานจนสำเร็จ ทว่าเราไม่ควรบังคับให้ตัวเองทำงานที่ไม่สนุกจนเสร็จ เพียงเพื่อประโยชน์ของมัน อายเลส ฟิชบาช เป็นศาสตราจารย์เรื่องจิตวิทยาสังคม การตัดสินใจ และวิทยาศาสตร์แรงจูงใจ ซึ่งเธอได้ศึกษาและพบว่า หากเราทำสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบอย่างต่อเนื่อง หรือบังคับให้ตัวเองทำงานที่พบว่ามันไม่สนุก เราจะหมดกำลังใจ และมีแนวโน้มที่จะผัดวันประกันพรุ่ง จนกลายเป็นวงจรของความล้มเหลว เราควรจำสิ่งนี้ให้ขึ้นใจเลยนะคะ ว่าเมื่อรู้สึกไม่ไหวจริงๆ เราต้องยอมให้ตัวเองหยุดพัก และค่อยหาช่วงเวลาที่เราพร้อมในภายหลัง ซึ่งอาจจะเป็นเย็นวันนั้น วันพรุ่งนี้ หรือว่าสัปดาห์หน้า เราไม่ควรต่อสู้กับสมองของตัวเอง ด้วยการกดดันว่าฉันต้องทำให้เสร็จ เพราะนี่ไม่ใช่ผลดีในระยะยาวสำหรับตัวเองเลย ถัดมาคือกฎ PR นะคะ ซึ่งย่อมาจากพาร์กินสันกับรูสเวลต์ ซึ่งทั้งสองมีข้อสรุปที่เหมือนกันว่า มนุษย์ชอบขยายเวลาการทำงานออกไป ตราบใดที่ยังมีเวลาอยู่ มันเป็นกฎที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินมาก่อนนะคะ ซึ่งสามารถอธิบายให้เห็นภาพแบบง่ายๆเลยก็คือ เราเขียนเรียงความภายใน 3 สัปดาห์ หรือเราจะเขียนเรียงความภายใน 5 เดือน หรือเราจะเขียนเรียงความภายใน 3 วัน บ่อยครั้งเลยที่คุณภาพของงาน มันไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าทั้ง 3 รูปแบบจะมีเวลาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เรากำหนด deadline อย่างไม่สมเหตุสมผล บ่อยครั้งในท้ายที่สุด เรามักจะเสียเวลามากเกินไปอย่างเปล่าประโยชน์ ดังนั้นนะคะ วิธีที่สามารถหลีกเลี่ยงปัญหานี้ได้ ก็คือการกำหนดเวลา ตัวอย่างว่าเราให้เวลาตัวเอง 3 ชั่วโมงในการทำงานนี้ให้เสร็จ เราก็จะเขียนช่วงเวลานั้นลงปฏิทิน และตั้ง mindset อย่างมุ่งมั่นว่า ฉันต้องทำงานให้เสร็จในช่วงเวลานี้เท่านั้น เพื่อที่ฉันจะได้ทำงานอย่างอื่นให้เสร็จอีก หากเราให้เวลากับงานนี้ 10 ชั่วโมง หรือว่าทั้งวัน เราอาจเกิดความคิดที่ว่าค่อยๆทำแล้วกัน ไปกินกาแฟก่อนแล้วค่อยกลับมาทำต่อ มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรหรอกค่ะ แต่บ่อยครั้งที่งานของเราแทบไม่ถึงไหนเลย ทั้งๆที่เราให้เวลากับมันไปเกือบทั้งวัน ซึ่งเมื่อเทียบกับการที่เราตั้งใจแค่ไม่กี่ชั่วโมง เรากลับทำเสร็จ และยังได้ใช้เวลาที่เหลือไปกับเรื่องที่เราชอบ ดังนั้นนี่จึงเป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้นมาก อีกสิ่งหนึ่งที่กฎ PR ช่วยเราได้ก็คือ เราจะไม่เขียนงานทั้งหมดที่ต้องทำลงในปฏิทิน แต่จะเขียนเฉพาะผลลัพธ์สุดท้ายลงไปแทน ตัวอย่างว่ากว่าที่นินจะถ่ายวิดีโอนี้ได้ มันมีหลายขั้นตอนที่ต้องทำใช่ไหมคะ นินต้องศึกษาค้นคว้า คิด title คิด thumbnail รวบรวมข้อมูลที่ได้มาเขียนเป็นสคริปต์ ต้องอัดวิดีโอ ต้องตัดต่อ ใส่เพลง ใส่ layer ก่อนจะเอามาลงช่องก็ต้องใส่คำอธิบาย ซึ่งนินก็ไม่คิดเลยค่ะ ที่จะเขียนรายละเอียดทั้งหมดที่พูดไปลงในปฏิทินของตัวเอง เพราะมันวุ่นวายยุ่งเหยิงจนมีความเป็นไปได้สูงว่านินจะไม่ทำอะไรสักอย่าง ทุกวันเสาร์นินจะลงวิดีโอใช่ไหมคะ นินก็จะเขียนลงในปฏิทินว่าลงวิดีโอ สิ่งนี้ทำให้นินมีอิสระอย่างเต็มที่ แต่ก็ยังมีกำหนดการอย่างชัดเจน ที่บังคับให้ตัวเองต้องทำงานให้เสร็จภายในเวลานั้น เพราะแทนที่เราจะยัดทุกอย่างลงในปฏิทิน จนแค่เห็นก็รู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออก เราจะให้อิสระกับตัวเอง ว่าจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ จะเร็วจะช้าก็ตามใจ แต่ว่าเราจำเป็นต้องทำให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดก็เท่านั้นเอง ต่อไปก็คือ Morning Glory นี่เป็นทฤษฎีจาก
Csikszentmihalyi.
เขากล่าวไว้ว่า โดยพื้นฐานแล้ว กลุ่มคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ มักจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยสิ่งที่พวกเขารอคอย ไม่ว่าจะเป็นกาแฟจากร้านโปรด อาหารเช้าที่ชอบ ดื่มชาท่ามกลางแสงแดดยามเช้า นั่งสมาธิยืดตัว หรือโทรหาคนที่รัก อะไรก็เป็น Morning Glory ของเราได้ เพราะชีวิตที่มีประสิทธิภาพ คือการที่เราดำเนินชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ การที่เราสามารถนึกถึงสิ่งที่ต้องการจะทำในเช้าวันรุ่งขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องใส่ลงในปฏิทิน มันสามารถทำให้เรามีความสุข และสนุกกับวันนั้นของตัวเองได้มากขึ้น หากเราติดนิสัยนี้ ในที่สุดวันของเราจะเต็มไปด้วยสิ่งที่เราตั้งตารอ ข้อนี้จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ Work Life Balance มีคำพูดหนึ่งว่า แน่นอนว่าการดิ้นรนเป็นสิ่งที่มนุษย์เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ทว่าการดิ้นรนมากเกินไป หรือการทำงานที่ไม่สนุกมากเกินไป อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ และคุณภาพชีวิตของเราได้ในระยะยาว ดังนั้นทุกคนจึงควรมีกฎนี้นะคะ ที่บังคับให้ตัวเองออกไปทำกิจกรรมที่ชอบในทุกอาทิตย์ ไม่ว่าจะไปคนเดียว หรือว่าไปกับเพื่อน อย่างนินเป็นเจ้านายของตัวเอง เป็นฟรีแลนเซอร์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นบ่อยครั้งที่นินจะใช้เวลาอยู่แต่กับงาน จนลืมพบปะเพื่อน ไม่ได้ใช้เวลากับสามี ไม่ได้ให้เวลากับตัวเอง ไม่ได้ให้เวลากับน้องหมา เมื่อตระหนักถึงเรื่องพวกนี้ นินจะให้ทุกๆสัปดาห์มี1วันที่เป็นวันของตัวเอง หรือวันของครอบครัว นินอาจจะไปนวด พาน้องหมาไปเล่นน้ำตก ไปดูหนังกับสามี หรือไปกินข้าวกับเพื่อนๆ ทีนี้เมื่อเราเห็นว่าในปฏิทินของตัวเอง มันไม่ได้เต็มไปด้วยเรื่องงาน แต่มีสิ่งที่เราชอบ กิจกรรมที่น่าตื่นเต้น กิจกรรมที่น่าสนุกกับเพื่อนหรือกับคนรัก สิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะคะ มันจะช่วยให้เรามีความสุขกับชีวิตมากขึ้นจริงๆค่ะ การทำแบบนี้คือการสร้างความสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวที่จะทำให้เรามีกำลังใจ แรงบันดาลใจ และพลังด้านบวก เพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ข้อนี้คือการจดเพื่อจำนะคะ มนุษย์มักจะลืมเรื่องเล็กๆน้อยๆ เมื่อไม่ได้เขียนหรือจดบันทึกไว้ที่ใดที่หนึ่ง เพราะอย่างที่นินเคยพูดไปในวิดีโอนี้นะคะ ว่าสมองของเรามีไว้เพื่อคิด ไม่ใช่เพื่อกักเก็บข้อมูลทุกอย่างเอาไว้ ดังนั้นมันค่อนข้างสำคัญเลยนะคะ ที่ว่าเมื่อเราคิดอะไรที่น่าสนใจ เราควรจดมันลงไป ไม่ว่าจะเขียนลงในสมุด หรือแอปพลิเคชัน To Do List ที่เรามี ก็เพื่อช่วยให้เราจดจำสิ่งเหล่านั้นได้ ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน หรือว่าเรื่องส่วนตัว เช่นหุ้นตัวหนึ่งที่เราซื้อเอาไว้ จะประกาศข่าวที่สำคัญมากในอีก2สัปดาห์ เราก็จะจดเรื่องนี้ลงในปฏิทิน เพราะกว่าจะถึงอีก 14 วันข้างหน้า ตัวเราที่ต้องทำอะไรหลายๆอย่าง อาจจะลืมข่าวเรื่องหุ้นนี้ไปเลยก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องกังวลนะคะ ที่จะเขียนเรื่องต่างๆลงในปฏิทินของตัวเอง เพราะว่านี่คือหนึ่งในวิธีที่ช่วยแบ่งเบาภาระให้สมองของเราอยู่ เพื่อที่เราไม่จำเป็นต้องจดจำทุกอย่างเอาไว้ตลอดเวลา นินอยากให้ทุกคนรวมถึงตัวนินเอง ใช้ปฏิทินเพื่อให้มีชีวิตที่ง่ายขึ้น มีความสุขมากขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ใช่ในทางกลับกัน นินหวังว่าทุกคนจะมีวันหยุดที่ดีและมีความสุขกันนะคะ ไว้เจอกันวันเสาร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย